ตื่นเช้าพอได้ลืมตามองเห็นคุณยาย
ตัวละครของหนูนะคะ ก็ชื่อสารพีค่ะหรือ 344 เป็นคนเมืองตะกะ แต่ว่ามีความนิสัยเหมือนคนเมืองเอกเขนกค่ะ
น้อยจึงทบทวนไม่ฝันเห็นอะไรมากมาย รีบค้นเร็วไวใต้หมอนเปิดฟ้า
ถ้าฟังเพลงจะจากเนื้อเพลงจะเห็นเลยว่ามันก็คือการเอาความงามต่างๆเก็บไว้เก็บความงาม ที่มีอยู่ รอบๆตัวเราเก็บเอาไว้คนเดียวเก็บเอาไว้ใต้หมอนเก็บไว้ในกล่องคิดว่าคนตัวนี้ครอบครองสิ่งนี้แล้วแต่พอเปิดมาตอนเช้ามันกลายเป็นหนอนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแก่นของเรื่องนี้
แสง ยายจึงยิ้มและสอนตามจะมองเห็นความงามที่จริง อย่าขังความจริงไม่เห็นอย่าขังความงาม
เชื่อว่าพอทุกคนได้ดูแล้วเนี่ยก็จะ รู้สึกอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตนี้มันดีนะ เราออกไปทำสิ่งดีๆกันดีกว่า จากการที่ได้ดูละครเรื่องนี้ เราจะรู้สึกมีพลังในแง่บวก
นอนคืนนั้นจึงฝันดีฝันเห็นดวงดาวมากมายฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสนสวยงาม